สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาเก้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นวันแรกณ หอประชุมมหาวชิราลงกรณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ตำบลธาตุเชิงชุม อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร สำหรับวันนี้มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์จำนวน สาม คน มีผู้สำเร็จการศึกษาทั้งในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ และมหาวิทยาลัยราชภัฏกาฬสินธุ์เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวมทั้งสิ้น สามพันหกร้อยแปดสิบ คน ในการนี้ได้พระราชทานพระราโชวาท ความสำคัญตอนหนึ่งว่า บัณฑิตทั้งหลายกล่าวได้ว่าเป็นผู้คุ้นอยู่กับตำรา เพราะกว่าจะเรียนสำเร็จมาคงจะได้อ่านได้ใช้หนังสือตำรามามาก เรื่องการใช้ประโยชน์จากตำรานี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เคยทรงพระราชวิจารณ์ไว้ว่า การเรียนรู้ตำราอย่างเดียว โดยไม่ฝึกหัดปฏิบัติด้วยไม่เป็นการเพียงพอ เพราะการปฏิบัตินั้นเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้บุคคลสามารถทำงานได้จริงๆ ทั้งยังเป็นเครื่องพิสูจน์ความถูกต้องของตำราด้วย ดังปรากฏอยู่เสมอๆ ว่าความรู้ความเข้าใจที่ได้จากตำรา มักไม่ตรงกับที่ได้จากการปฏิบัติ ต่อเมื่อได้เรียนตำราและลงมือปฏิบัติครบทั้งสองอย่างแล้ว ความรู้อันแจ้งชัดที่จะถือเป็นครูหรือเป็นแบบอย่างได้จึงจะเกิดขึ้น ดังนั้นบัณฑิตผู้จะออกไปทำงานในหน้าที่การงานต่างๆต่อไป จึงควรทราบตระหนักในสาระของพระราชวิจารณ์ดังกล่าว แล้วน้อมนำไปเป็นหลักในการปฏิบัติงาน โดยถือว่าตำรากับการปฏิบัตินั้นเป็นสิ่งสำคัญทัดเทียมกัน กล่าวคือควรอาศัยตำราเป็นหลักปฏิบัติ และอาศัยการปฏิบัติเป็นเครื่องสนับสนุนตำรา การงานที่ทำจักได้สำเร็จผลและได้ประโยชน์สมบูรณ์ตามเป้าหมาย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรพิพิธภัณฑ์การป้องกันชายฝั่งทะเลฮ่องกง เขตบริหารพิเศษฮ่องกง สาธารณรัฐประชาชนจีน